สวัสดีครับ ผมณัฐวีบัวแก้วครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท จีฟิน รับเบอร์เทค ครับ จุดเริ่มต้นของตัวบริษัท จีฟิน นะครับ เรามีจุดมุ่งหมายครับที่จะแปรรูปผลิตภัณฑ์จากยางพาราเพื่อเพิ่มมูลค่าครับ ด้วย background เบื้องหลังเราก็เป็นลูกเกษตรกรชาวสวนยางพาราอยู่แล้วนะครับ ทุกท่านก็ทราบดีว่าเราก็เจอปัญหากับวิกฤตการณ์ของยางพาราที่ตกต่ำมากนะครับ เราอยากได้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งครับที่เข้ามาทดแทนครับตัวพลาสติกจากถุงเพาะชำนะครับ ด้วยโจทย์ของเรานั่นคือเราต้องการทำผลิตภัณฑ์ที่ดีกว่าสินค้าเดิมในตลาด นั่นก็คือถุงของเรามีคุณสมบัติเด่น ประการแรกก็คือถุงของเราสามารถย่อยสลายได้นะ ส่วนต่อมาก็คือถุงสามารถดูดซับน้ำได้ ส่วนสุดท้ายก็คือถุงมีธาตุอาหาร N P และ K นะครับ แน่นอนว่าเราไม่เกิดขยะจากพลาสติกนะครับ เราไม่ต้องกรีดถุงเวลาปลูกเราสามารถปลูกลงดินได้เลยครับ และณปัจจุบันนี้เราก็มี product ตัวที่ 2 ของตัวบริษัทนะครับ นั่นก็คือตัวรองเท้าโคนมจากยางพารานะครับ พันรองเท้าโคจากยางพารานะครับ มีราคาที่ถูกกว่ารองเท้าจากไม้นะครับ แต่คุณภาพของสินค้านะครับ เทียบเท่ากับสินค้าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ มีการวิจัยและพัฒนาในการเคลือบผิวด้วย silver nano เข้าไปนะครับ ซึ่งเราก็เป็นรายแรกที่สามารถทำรองเท้าฆ่าเชื้อได้นะครับ ในเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของฟาร์มโคนมนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ คือ background ผมเป็นวิศวกรนะครับ ผมจบวิศวกรรมการผลิตนะครับ ซึ่งไม่ได้มีองค์ความรู้เกี่ยวกับด้านยางพาราเลยนะครับ และณตอนนั้นนะครับ ก็มีความตั้งใจที่จะแปรรูปผลิตภัณฑ์จากยางพารามากครับ ก็เลยได้เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ เกี่ยวกับการประกวด Idea Challenge ที่จัดขึ้นในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ภายใต้หน่วยงานอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้นะครับ ซึ่งในการแข่งขันแผนธุรกิจนะครับ ผมก็ได้นำเสนอไอเดียถุงเพาะชำย่อยสลายได้จากยางพาราเข้าไปแข่งครับ และก็สรุปผลก็คือได้ชนะรางวัลชนะเลิศมาครับ ซึ่งนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนนะครับที่สนใจที่จะทำตัวนี้เป็นธุรกิจจริงๆ หลังจากเรียนจบนะครับ ผมก็ได้ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้อุทยานวิทยาศาสตร์นะครับ เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงในการดำเนินธุรกิจของผมนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมได้คือเราได้แผนการดำเนินงานตลอดระยะเวลา 3 ปีนะครับ ปีแรกเราเป็นการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งทางศูนย์บ่มเพาะเองก็ได้เชื่อมโยงเครือข่ายกับคณะวิทยาศาสตร์ให้ผมนะครับ ในการติดต่อห้องปฏิบัติการในการวิจัยเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ ส่วนต่อมาครับเมื่อเราได้ผลิตภัณฑ์แล้วนะครับ ผมก็ได้องค์ความรู้ที่หน่วยงานจัดขึ้นครับในการจัดอบรมด้านการตลาดการบัญชี และที่สำคัญนะครับ เราได้เครือข่ายจากนักธุรกิจด้วยกันทั้งในหาดใหญ่เองหรือว่าทั่วประเทศนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นในการทำธุรกิจในครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือเราทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ครับที่ยังไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งสิ่งที่ยากก็คือการยอมรับนะครับ และก็องค์ความรู้ใหม่ที่เราต้องวิจัยและพัฒนา ในส่วนนี้ครับก็ได้ที่ปรึกษานะครับของหน่วยงานคณะวิทยาศาสตร์นะครับ เข้ามาเป็นที่ปรึกษาในการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมา จนสำเร็จและสามารถวางขายได้ครับ ส่วนด้านการตลาดนะครับตอนแรกผมก็ไม่ได้มีองค์ความรู้ด้านการตลาดการบัญชีหรือการทำแผนธุรกิจเลยครับ ก็ ก็ถูกส่งไปอบรมโดยศูนย์บ่มเพาะนะครับ เหมือนกับจะมีการจัดอบรมองค์ความรู้ต่างๆ ผมก็ไปอบรมตลอดเลยจนทำให้เราสามารถยืนได้ตัวเองได้ เราพอจะมองภาพออกว่าการทำธุรกิจเนี่ยครับต้องดำเนินไปยังไงที่จะสามารถสำเร็จได้ และก็แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้ครับ นอกจากผมได้ใช้บริการของศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจนะครับ ทางศูนย์บ่มเพาะเองก็ได้เชื่อมโยงกลุ่มเครือข่ายให้ครับในการใช้บริการของหน่วยงานที่อยู่ภายใต้อุทยานวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง iTab เอง หรือว่าทาง iPop เองนะครับในการยื่นจดทรัพย์สินทางปัญญา เครื่องหมายทางการค้า หรือว่าได้ทุนสนับสนุนในการทำ prototype จากทุนโครงการของ iTab เนี่ยครับ เพราะว่าทั้งหมดนี้ครับจะทำให้ตัวบริษัท GFIN นะครับสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ ความประทับใจที่มีต่อศูนย์บ่มเพาะนะครับ ก่อนอื่นบริษัท GFIN Rubber Tech นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางศูนย์บ่มเพาะนะครับ ที่บ่มเพาะเราในหลาย ๆ ด้านเลยครับ อยากจะบอกว่าผมได้วันนี้มาก็ส่วนสำคัญก็มาจากศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจเลยครับ ที่เราสามารถออกไปสู้กับโลกความเป็นจริงในการดำเนินธุรกิจได้ ว่าเราต้องมีอาวุธอะไรบ้างที่จะไปสู้กันนะครับ เราก็ได้ในส่วนนี้มาค่อนข้างมากเลยครับ ก็ขอยกตัวเองเป็น case study เคสหนึ่งนะครับที่เริ่มพัฒนาธุรกิจจากศูนย์นะครับ ก็ได้รับการช่วยเหลือผ่านกลไกของการบ่มเพาะธุรกิจนะครับทำให้ธุรกิจสามารถเติบโตได้ทุกวันนี้นะครับ ทางผมก็ขอเชิญชวนพี่ๆที่ทำธุรกิจอยู่แล้วนะครับ หรือน้องๆนักศึกษาที่สนใจอยากเป็นเจ้าของกิจการนะครับ ก็สามารถเข้ามารับคำปรึกษากับศูนย์บ่มเพาะได้นะครับ ขอบคุณครับ